ในส่วนนี้จะอธิบายถึงวิธีการออกแบบ งบการเงิน งบการเงินเป็นผลลัพธ์ขั้นสุดท้ายของระบบการ จัดทำบัญชี และ มีประโยชน์สูงสุดที่จะใช้สำหรับ ให้ข้อมูลแก่ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อเข้าสู่เมนู ในตอนเริ่มต้นจะยังไม่มี งบ การเงินใดๆเกิดขึ้นเลย หรือถ้ามีอยู่และไม่ใช่ของกิจการของท่าน ให้ ทำการยกเลิกโดยกด ปุ่มยกเลิกรายการทั้งหมด แล้วกดรหัสผ่าน ในกรณีนี้คือ เอฟ เจ็ด ซึ่งต้องแน่ใจจริงๆว่าเป็นงบ ท่านต้องการลบ รายการนั้นออก เมื่อทำการยกเลิกรายการแล้วให้กดปุ่มสอบทานรายการ ระบบจะทำการจัดสร้างรายการ งบการเงิน ในส่วนแรกขึ้นมา โดยทำการ สร้างจาก ผังบัญชีที่กิจการใช้อยู่ รหัสผ่านของงบส่วนนี้จะเป็นรหัส เก้าเก้า ซึ่งจะเป็นการจัดเก็บข้อมูลโดยตรงจากรายการลงบัญชี ในส่วน เก้าเก้า นี้ ระบบจะเป็นผู้จัดการทั้งหมด ดังนั้นจึงไม่สามารถเพิ่มเติมแก้ไขเองได้ ถ้ามีการเพิ่มผังบัญชีใหม่ ให้ทำการสอบทานรายการใหม่ก็จะ เกิดขึ้น เพิ่มตามที่กำหนดผังบัญชีไว้ นอกเหนือจาก รายการ เก้าเก้า แล้วยังมีรายการ ศูนย์หนึ่ง และ แปดสิบ รายการ แปดสิบ ใช้สำหรับ จัดรวมข้อมูลย่อยจากรายการ เก้าเก้า เข้าด้วยกัน เพื่อจัดเตรียมไปทำงบจริงอีกขั้นหนึ่ง ส่วนรายการ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ซึ่ง จะสร้างขึ้นในภายหลังจะเป็นงบการเงินจริง ที่กิจการต้องการนำไปใช้งาน ขั้นตอนต่อไปคือ การ หาข้อมูล ตามงบการเงินที่ถูกสร้างขึ้น ให้เลือกออกงบ รอจนกว่าระบบจะทำการคำนวณผล ตัวเลขต่างๆจนเรียบร้อย และ ทำการออกงบตามที่ต้องการ หลังจากทำการคำนวณแล้ว จะเห็นว่าตัวเลข ต่างๆจะปรากฏขึ้นยกตัวอย่างเช่นเงินสดในมือ จะมีข้อมูลทั้งหมดสองปีตามระยะ เวลา ที่กำหนดไว้ก่อนหน้า แสดงถึงยอดยกมาระหว่างงวดและยกไปทั้งส่วนของเดบิตเครดิต รวมถึงค่าคงเหลือต่างๆ ถ้ามีการแก้ไขรายการลงบัญชีท่านต้องทำการคำนวณออกงบใหม่ จึงจะได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันล่าสุดอย่างแท้จริง ขั้นตอนต่อไปคือการ สร้างรายการงบขึ้นใหม่ โดยปกติแล้วจะสร้างจากรายการ แปดสิบ ให้กดปุ่ม A เพิ่มรายการใหม่ ระบบ จะทำการสร้างรายการ โดยมีเลขที่เดียวกันแต่ชื่อรายการมีเครื่องหมายดอกจันเพื่อแยกความแตกต่าง เมื่อได้บรรทัดใหม่นี้แล้ว ให้ทำการ แก้ไข รายการเลขรายการชื่อรายการ และรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้ ตรงตามความต้องการ ของท่าน ทั่วไปแล้ว ถ้าต้องการ ให้บวก ตัวเลขจากที่ได้มาแล้วประเภทจะเป็นสอง การเก็บยอดให้กำหนดตามความต้องการคือเป็นยอดระหว่างงวดยอดยกไปหรือ ยอดยกมา เมื่อกำหนดประเภทรายการได้แล้วขั้นต่อไปคือการกำหนดรายละเอียดว่ารายการนั้นจะถูกสร้างขึ้นโดย จัดเก็บข้อมูลจากรายการใดบ้าง ให้เลือกปุ่ม B เพิ่มรายการ ระบบจะทำการสร้างรายการขึ้นมา หนึ่งบรรทัด ให้ทำการ กำหนดรายละเอียดของรายการนั้น เช่น ลำดับที่หนึ่ง ชื่อรายการ จากนั้นเลือกว่าจะให้จัดเก็บข้อมูลจาก รายการใด ในแต่ละรายการ เราสามารถที่จะ กำหนด รายการย่อยได้ไม่จำกัด เมื่อทำการ กำหนด รายการต่างๆแล้วให้เลือกออกงบเพื่อดูผลลัพธ์ที่ได้ ถ้าผลลัพธ์ไม่ตรงกับที่ต้องการให้ค้นหาว่าได้ทำการกำหนดคลาดเคลื่อน ในส่วนใดบ้างเพื่อที่จะทำการแก้ไข เมนูย่อย I J K L M N และ O เป็นการแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกำหนดต่างๆ เช่นรูปแบบตัวอักษร ประเภทรายการชื่อรายงาน ให้ท่านทำความการศึกษา ให้เข้าใจแล้ว ท่านจะสามารถที่จะออกงบการเงินที่ต้องการได้ โดยไม่ยาก